ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือไร มาดน จิต มาดน ใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือ เราให้เฝ้ารำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา อยู่อุราให้ลง ลำพอง สงสารใจฉันบ้าง หวานอย่าสั่งรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้มือเปียโนสุดหล่อด้วยครับ น้องแนท T6 นะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องแพท T3 ด้วยครับ โอ้โห
ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมน้องแพทก็บอกว่าไม่เหนื่อยแต่ถ้าเกิด
เออ
เต้นเพลงหน้าอายก็จะเหนื่อย
อาจจะเหนื่อยใช่ไหม
อาจจะเหนื่อยอาจจะ
โอเค อาส่งจูบให้ชาวราชบุรีขอบคุณนะเอ้ย
ทุกคืนวันเสาร์เวลา 21:30 น.ถึง 23:30 น.และทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยงคืน 15 เป็นต้นไป